สวัสดีครับผมซินแสน้อยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับปีชงนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมีคนถามกันเยอะว่าปีไหนชงบ้างนะครับ อย่างถ้าเราเห็นในอินเทอร์เน็ตนะฮะจะบอกว่าบางคนก็จะบอกว่าปีนี้ชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทางสำนักผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตีความอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงปีชงนะครับ ที่คิดว่าชงอย่างแน่นอนกันดีกว่า แบบชงจังๆเลยนะครับ ก็คือปีเถาะ อย่างทุกคนก็รู้ว่าปีเถาะเนี่ยคือปีกระต่ายนะครับ ก็จะเป็นปีที่ชงอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่ากระต่ายตัวไหนครับ ที่มันโดนเต็มๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับกระต่ายนะครับ เป็นปีกระต่ายที่โดนเต็มๆนะฮะ จะเป็นกระต่ายน้ำกับกระต่ายทองนะครับ เป็นสองตัวที่โดนแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสองตัวนี้กันนะครับ ตัวแรกนะครับ
ปีกระต่ายทองนะครับ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ และระหว่าง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นี่คือปีกระต่ายทองที่โดนเต็มๆเลยครับ โอเค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ คนที่เกิดปีกระต่ายทองเนี่ย สิ่งที่จะโดนก็คือในเรื่องของเพศตรงข้ามครับ เพศตรงข้ามเนี่ยให้ระวังไว้ให้ดีๆครับ จะทำให้เราสูญเสียทรัพย์อย่างมหาศาลแน่นอนครับ แล้วก็จะเกิดเรื่องเกี่ยวกับความไม่สามัคคีนะครับในหมู่เพื่อนร่วมงาน นี่แหละครับจุดแรกนะครับที่จะทำให้เราต้องเสียทรัพย์นะครับ ซึ่งอยากให้ระวังในเรื่องของเพศตรงข้ามไว้ ขอย้ำนะครับว่าเพศตรงข้ามเนี่ยมีอิทธิพลมากนะครับในปีนี้ ส่วนเรื่องครอบครัวเนี่ยเราจะขอเน้นระวังเรื่องของมีปากมีเสียงกันระหว่างคนในครอบครัวนะครับ จะทำให้เราเกิดความแตกแยกได้นะฮะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรมากครับ ในเรื่องของระบบย่อยนะครับ เรื่องกระเพาะอาหารนั่นเองครับ ฉะนั้นจุดเด่นของคนที่จะโดนในกระต่ายธาตุทองนั้นเกี่ยวกับเรื่องการงานชัดเจนมากนะครับ ขอให้ระวังไว้นะครับ กระต่ายธาตุน้ำคนที่เกิดระหว่าง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ จะเป็นกระต่ายธาตุน้ำนะครับ จุดเด่นของปีนี้นะครับ ที่จะโดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นเรื่องของการงานเหมือนกันครับ การงานเนี่ยจะมีการลงทุนเกิดขึ้น เราบอกไว้เลยว่าอย่าลงทุนนะครับ ให้ตัดสินใจดีๆนะฮะ โดยที่ต้องขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ครับ คนในดวงนี้เนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความอุปถัมภ์ดีมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะแนะนำว่าให้เน้นไปพึ่งทางญาติผู้ใหญ่ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับ ผมแนะนำให้ไหว้องค์ไท้ส่วยนะครับ ก็ไปทำบุญขอพรที่วัดเล่งเน่ยยี่ได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงของตัวเองแบบละเอียดนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันครับที่ mindzapping นะครับ inbox มาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ